นะครับเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันนะทีมงานนะครับมีคลิปที่ทาง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
จ้ะ
นะครับคุณนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ
นะครับซึ่งกำกับดูแล กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช่ไหม
ค่ะ
นะครับเขาก็มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งปภกทม โดยกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ทาง
ค่ะ
กรมป้องกรมประชาสัมพันธ์เราด้วยนะ
ใช่ค่ะ ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะคะ
ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีการประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับ
จ้ะ เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มอบหมายสั่งการทำตามนโยบายที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายว่าแต่ละหน่วยงานจะต้องไปทำอะไรอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งคุณนิพนธ์บุญญามณีก็บอกว่านายกเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์ พี เอ็ม ในพื้นที่กทมปริมณฑลที่มีค่าเกินเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งนายกห่วงใยประชาชนจึงสั่งให้ที่จึงสั่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาให้รัฐมนตรีทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
จ้ะ
เร่งรัดแก้ไขบรรเทาปัญหาฝุ่นและลดผลกระทบด้านสุขภาพการดำเนินชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดมอบหมายกระทรวงมหาดไทยจัดประชุมติดตามดำเนินการหามาตรการป้องกันปัญหาฝุ่นขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลโดยด่วนนะครับแล้วก็สั่งการถึงแนวทางในการแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยให้ถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บรรเทาการป้องกันแก้ไขปัญหาสาธารณภัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นหลักในการดำเนินการสั่งการควบคุมแก้ไขปัญหาปัญหาฝุ่นขนาดเล็กร่วมกับกฎหมายและแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
ขอให้มีการทบทวนและจัดทำแผนเผชิญเหตุสำหรับใช้แก้ปัญหาในพื้นที่รับผิดชอบโดยให้ความสำคัญกับการจัดทำรายละเอียดการแบ่งพื้นที่การกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนตลอดจนจัดชุดปฏิบัติการที่สามารถเข้าจัดเข้าไปยังจุดที่ก่อให้เกิดปัญหาการเผาหรือเกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อย่างครอบคลุมในทุกพื้นที่
จ้ะ
อันนี้แหละที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยไปดูรถสองแถวแถวห้วยขวางหน่อยเจอสองคันดำสองคันน่ะไปดูเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับผมบอกอธิบดีไปแล้วท่านว่างท่านลงไปหน่อยนะท่านนะ
ชี้เป้าให้เลยนะ <chuckles>
อ่าชี้เป้าเลยไปเจอนะผมเจอสองคันดำสองคันน่ะ
จ้ะ
สามเน้นย้ำการป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางบูรณาการหน่วยงานที่รับผิดชอบในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งการควบคุมลดมลพิษจากยานพาหนะควบคุมลดมลพิษจากการก่อสร้างนะครับจากอุตสาหกรรมควบคุมลดจากภาคครัวเรือนนะครับส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเร่งสร้างความเข้มแข็งสร้างความรับรู้ของผู้นำชุมชนสร้างความเครือข่ายเฝ้าระวังติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม ค่ะ
ผลกระทบที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
จ้ะ
นะครับแล้วก็รายงานถึงสถานการณ์ต่างๆอันนี้บทบาทของเราหลักกรมประชาสัมพันธ์นะครับรายการของเราก็ทำหน้าที่บอกกล่าวเล่าแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบอย่างต่อเนื่อง
อืม ใช่ค่ะ
ทราบกันแล้วก็ช่วยกันลด นะครับ ช่วยกันที่จะไม่เป็นต้นเหตุให้เกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
นะครับ
จะบอกว่าไม่ใช่ธุระของฉันไม่ใช่ธุระของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ อันนี้อยากย้ำคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนคิดเหมือนกันว่าไม่เป็นไรหรอก
ครับ
คนอื่นก็เผา คนอื่นก็ทำแล้วถ้าทุกคนคิดเหมือนกันหมดนะคะ
อืม ครับ
เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจได้ยังไงนะคะพี่ถนอมเนาะ
ใช่